สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเช้าๆก็ดูที่วันนี้จะมาหากับปลาทู กับ ตรงนี้หรือเปล่าเนาะนี่ฝนอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับโอ้ย ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงราคาครับ เออข้าวปลาทูทำไมมันหายากแต่เนาะไปปาเพื่อนมา ชม ทำวัสดุก่อสร้างครับ ว่าจะสมัครงานตรงนี้บ่จะไหวไหมนี่ ครับ สุดยอดเลยนะครับงานก่อสร้างก่อเอ้ไม่ใช่งานก่อสร้างวัสดุพวกที่ก็ทำเป็นบ้านนะครับ ดู นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม อืมนะ ตอนเช้าๆก็ดีแบบนี้แหละครับอากาศมันสดชื่น งานอะไรก็ทำไปเนาะ เพื่อนๆขอให้มีตังค์ ไม่ทำก็อดติดครับเพื่อนๆครับดูดูนะครับดูครับโอ้ ดู สุดยอดเลยนะครับดอกไม้สวยๆ อืม เนี่ยเนี่ยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆดอกไม้มาชมดอกไม้สวยๆด้วยกันนะครับโอ้ดูครับดูดูดู สวยมากนะครับ อ่าครับ บางทีเขาบอกว่าเออหน้าตาแบบผมนี่ จะมีดอกไม้ในหัวใจไหมก็มีล่ะครับมีมีมีดูดิผมก็ชอบดอกไม้เหมือนเพื่อนๆนั่นแหละครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ดูดูดูครับ เราไม่ได้ปลูกเองหรอกครับแต่นี่ร้าน อยู่ที่ร้านของ ที่ทำ อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผม ตอนเช้าๆก็ อากาศดีประมาณนี้แหละครับ เออนะครับ ชมแบบบรรยากาศเช้าๆเย็นสบายๆนะครับ เออเนี่ยเพิ่งฝนเพิ่งหยุดไปสักพักนี่เองนะครับแต่มันไม่ตกแรงมาก เย็นสบายๆ <coughs> โอ้ดูที่เจอฝนก็ มีอาการไม่สบายเกิดขึ้นเลยนะครับไอ้ก็ก็แก๊กๆไปแล้วดูดูดู เช้าๆนะครับเออแต่เช้าก็เดินออกกำลังกายนิดหน่อยครับพาเพื่อนออกกำลังกายเดินออกกำลังกายชมบรรยากาศไปด้วยนะครับผม ชมชมชมบรรยากาศนะครับ โอ้ สองข้างทางนะครับตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยมีรถนะครับ อีกจากเจ็ดเป็นโมงแหละพวกไปเขาทำงานกันก็จะเสียงรถก็คึกคักหน่อยครับ เราเราชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆบรรยากาศสวยๆอารมณ์จะได้เย็นๆ สุขภาพก็จะได้ดีนะครับ ครับชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ดูดูดูถ้าอยู่ในเมืองก็หาชมบรรยากาศแบบนี้ยากนะครับมีแต่รถแต่เรือนะอยู่ในเมืองก็เราอยู่บ้านนอกก็ ก็แบบนี้แหละครับ ก็ได้ชมบรรยากาศ เย็นสบายๆนะครับเพื่อนๆครับผม โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม